มันเพี้ยนมากนะคะ มันไม่ได้เพี้ยนน้อยๆ มันเพี้ยนในระดับที่กลับหัวกลับหางไปหมดเลย แทนที่จะมายกระดับมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นปัจจุบัน กลับเอาเรื่องในอดีตมาตัดสินว่าคนมีจริยธรรมในวันนี้ไหม แล้วตัดสิทธิ์ทางการเมือง ผิดหมด เรากำลังอยู่ในบริบทของการถกเถียงนะคะ แล้วก็การพยายามหาทางออก และการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นจริยธรรม แน่นอนก็มีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างนะคะ เมื่อไหร่ที่มันมีข้อถกเถียงแล้วดูเหมือนว่าห่างไกลออกจากตรรกะทางกฎหมายไปเรื่อยๆเนี่ย ส่วนตัวนะคะ โบมักจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็มองกลับไปที่ประเทศต้นแบบ โบก็ไปเจอนะคะกับหลักการที่ใช้ในสหราชอาณาจักร ซึ่งต้องย้ำว่าก็เป็นประเทศต้นแบบสำหรับไทยในเรื่องของการวางหลักกฎหมายแล้วก็รากฐานประชาธิปไตย ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็มีการวางหลักการในเชิงอุดมคติเอาไว้ บอกเลยว่าวิธีการกำกับดูแลเรื่องจริยธรรมสำหรับทางนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการในอังกฤษเนี่ย มันมีแบ่งเป็น3ชั้นหลักๆนะคะ ชั้นแรกเนี่ยคือเป็นการวางหลักการในเชิงอุดมคติ เป็นสิ่งที่แบบ เนี่ยคือภาพที่สมบูรณ์ที่ทุกคนเนี่ยควรจะพยายามทำให้ได้ ชั้นที่2เนี่ยคือชั้นของการมีคณะกรรมการที่จะสามารถให้คำแนะนำนะคะใน ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม หรือว่าในการวางกฎเกณฑ์วางนโยบายให้กับหน่วยงานรัฐต่างๆ ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะวางมาตรฐานจริยธรรมสำหรับหน่วยงานตัวเองเนี่ยควรจะเป็นประมาณไหนเขาก็จะมีคณะกรรมการที่ คอยให้คำแนะนำชั้นที่3ที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของการกระบวนการตรวจสอบแล้วก็กระบวนการลงโทษนะคะ มันวางอยู่อย่างไร แล้วเหตุผลที่เขาวางไว้อย่างนั้นคืออะไร แล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่ามันแตกต่างจากที่เรามีอยู่ในเมืองไทยยังไง แล้วก็น่าจะพอมองเห็นได้ว่า ข้อดีข้อเสียนะคะ เป็นยังไงสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันได้มาตรฐานไหม แล้วถ้าเราอยากจะให้มาตรฐานทางจริยธรรมในหน่วยงานรัฐและใน ภาคการเมืองดีขึ้นจริงๆเนี่ยเราน่าจะเดินตามแนวทางไหนในอังกฤษเนี่ยเขามีหลักการที่เรียกว่าหลักการโนแลนหลักการโนแลนจำคำนี้เอาไว้ก่อนนะ มันเป็นโนแลนนี่มาจากไหนมาจากชื่อของลอร์ดโนแลนนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนที่เป็นผู้วางหลักการนี้ขึ้นมานะลอร์ดโนแลนนี่เป็นอดีตผู้พิพากษาด้วยนะคะ หลักการเนี้ยเป็นหลักการที่วางเอาไว้แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ทั้งในสหราชอาณาจักรเองแล้วก็ประเทศต่างๆ ในนี้เขาเขียนว่า principle of public life ก็คือหลักการของการมีชีวิตสาธารณะ คือหลักการสำหรับบุคคลสาธารณะ โดยเฉพาะที่ทำงานให้กับภาครัฐ มี 7 ประการนี้ค่ะ คำแรกที่เราเห็นเนี่ยคือคำว่า accountability ก็คือความรับผิดชอบ อันที่ 2 ที่เห็นนะคะ honesty คือความซื่อสัตย์ อันที่ 3 integrity integrity นี่เป็นคำที่แปลยากนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่โบชอบแปลว่าความซื่อตรง หรือว่าหมายถึงคุณธรรม integrity ในคำอธิบายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงการที่เราเนี่ย ดำเนินการอะไรอย่างตรงไปตรงมานะคะ หลีกเลี่ยงที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ภายใต้องค์กรใดที่อาจจะพยายามนะคะที่จะมามีอิทธิพลเหนือเราในการทำงานของเรา leadership อันนี้เรื่องของภาวะผู้นำนะหมายถึงคนที่เป็นผู้นำในองค์กรเนี่ยหรือคนที่ดำรงตำแหน่งเหล่านี้จะต้องแสดงภาวะผู้นำด้วยการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็ ถ้าเกิดว่าลูกน้องทำอะไรผิดไปจากหลักการนี้เนี่ยนะคะก็จะต้องมีการตักเตือนตามสมควร รวมถึงต้อง treat คนอื่นหรือปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะ อันต่อไป objectivity นะคะ หมายถึงการตัดสินสิ่งต่างๆ โดยตั้งอยู่บนข้อเท็จจริง ไม่ใช่เอาอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองเนี่ยมาเป็นตัวนำนะ ต่อไป selflessness ก็คือการไม่ เห็นแก่ได้ในทางส่วนตัวก็คือไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่ว่าเห็นแก่ประโยชน์ของสาธารณะ แล้วก็อันสุดท้าย openness ก็คือความเปิดเผยโปร่งใสในการปฏิบัติงานต่างๆ อันนี้คือหลักการที่เป็นภาพใหญ่นะ ก็คืออันนี้วางไว้เป็นชั้นของอุดมคติค่ะ จะไม่ได้มีการมาจับผิดเล็กจับผิดน้อยในการกระทำรายวันต่างๆ แล้วเอามาดำเนินคดีกันนะ อันนี้เป็นชั้นของโบเรียกว่าอุดมคติละกัน ก็คือสิ่งที่ควรจะเป็น มันเป็นการวางหลักการไว้เพื่อที่จะชวนให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาร่วมกันไป แล้วทุกคนมีจุดอ้างอิง ทุกคนมีจุดอ้างอิงว่ามาตรฐานที่ดีคืออย่างนี้นะ เวลาที่ในองค์กรถ้ามีใครทำอะไรที่มันขัดกับมาตรฐานเนี้ย ก็จะมีการติงการเตือนแล้วก็มีมาตรการดูแลกันไปอ่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของมาตรการดูแลนะคะ ใครล่ะจะเป็นคนที่ช่วยมากำกับ เขามีคณะกรรมการหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Committee on Standards in Public Life หรือว่าคณะกรรมการมาตรฐานในชีวิตสาธารณะ ถ้าโบแปลเองจริงโบอาจจะบอกว่าคณะกรรมการมาตรฐานสำหรับบุคคลสาธารณะ หรือผู้ดำรงตำแหน่ง สาธารณะ ผู้ดำรงตำแหน่ง ของรัฐ มีหน้าที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับนโยบายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมของนักการเมือง และเจ้าหน้าที่รัฐนะ ซึ่งรวมถึงบางครั้งเนี่ยจะต้อง มีการดูแลข้อร้องเรียน แล้วก็การตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลเรื่องเหล่านั้นด้วย คราวนี้แน่นอนสิ่งที่พวกเราสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือเอาในส่วนของที่เกี่ยวกับสภาเลย เอาในส่วนเฉพาะที่เกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ยเขาดูแลกันยังไง เขามีคณะกรรมการอีกคณะหนึ่งนะคะ เรียกว่าอยู่ในรัฐสภานะคะ ชื่อว่า Parliamentary Commissioner for Standards หรือว่าเป็นองค์กรที่ตรวจสอบการปฏิบัติของสมาชิกรัฐสภา รับผิดชอบในการตรวจสอบข้อร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของสมาชิก คือถ้ามันไม่รุนแรงเนี่ยมันจะเป็นระดับของการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ถ้ามันเริ่มรุนแรงนะคะ เขาก็จะมี องค์กรนี้หรือว่าหน่วยงานนี้คอยตรวจสอบ หน้าที่ของหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ มีการสอบสวน เอาข้อเท็จจริงออกมาก่อน และแน่นอนนะฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าเขาดู พฤติกรรมปัจจุบันนะคะ เขาไม่มีการไปย้อนอดีตว่าเอ้ยเมื่อแบบ 10-20 ปีก่อนคุณทำอะไรมาแล้วจะมาบอกว่าคุณขาดจริยธรรม เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นกันนะคะ เขามี คณะเนี้ยเพื่อที่จะมาตรวจสอบพฤติกรรมที่เป็นปัจจุบัน ถ้าเกิดว่ามีข้อร้องเรียนนะ ก็จะมีการตรวจสอบและสอบสวนค่ะกลไกนะที่มันจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นภาพใหญ่ๆให้เราเห็นนะคะ ก็ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงก่อนนะคะ ซึ่งทำโดยวิธีไหนบ้าง อาจจะมีทั้งการสัมภาษณ์ การเก็บรวบรวมหลักฐาน แล้วก็การพิจารณาเอกสารที่เกี่ยวข้อง ต่อมาเมื่อข้อเท็จจริงเคลียร์แล้วนะคะ พิสูจน์ทราบว่า เนี่ยคุณทำอย่างนี้อย่างเช่นอาจจะอะไร abuse ลูกน้องสมมติผิดข้อ leadership ก็อาจจะเอามาสืบสวนข้อเท็จจริงเสร็จแล้ว เรื่องของการลงโทษนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นหลายระดับนะ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำเตือนหรือคำแนะนำอันนี้ขั้นเบาๆ ต่อไปขั้นสูงขึ้น ให้กล่าวโทษต่อสาธารณะ กล่าวขอโทษนะคะ ขอโทษ กล่าวขอโทษต่อสาธารณะ อันนี้ก็เป็นความผิดระดับที่แบบขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ความผิดระดับสูงขึ้นอาจจะเป็นการระงับหน้าที่หรือพวกริบสิทธิ์ต่างๆ เช่นไม่ให้เป็นกรรมาธิการ ไม่ให้เป็นอะไร หรือการขับออกจากตำแหน่ง ถ้าเป็นการกระทำที่รุนแรงเนี่ย อาจจะเป็นการขับโดยอยู่ที่การพิจารณาของรัฐสภา หน่วยงานที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยเอาข้อเท็จจริงออกมา เสร็จแล้วสภาพิจารณาว่าความผิดนี้อยู่ในระดับที่สมควรที่จะถูกขับออกจากสภาไปเลยไหม แล้วก็ทำการโหวตกัน จะเห็นว่าทำไมเขาถึงมีความชอบธรรมในการโหวต เพราะว่า คนเหล่านี้คือมาจากการเลือกของประชาชน จะเอาออกไปก็เอาออกไปด้วยตัวแทนจากประชาชนก็คือสภานะคะ สสต่างๆเนี่ยเป็นตัวแทนจากประชาชนได้ข้อเท็จจริงมาแล้วก็มาพิจารณาแล้วก็โหวตกัน แล้วมันก็จะแฟร์เพราะว่าทุกคนก็จะสามารถถูกตัดสินด้วยอย่างนี้ทั้งหมดในสภาแน่นอนมีทุกฝั่งทุกฝ่ายทุกความคิดเห็น แต่เมื่อมันมีการตั้ง standard แบบนี้แล้วเนี่ยถึงเวลาเขาพิจารณาบนข้อเท็จจริงเขาอภิปรายกัน มันมีเกณฑ์ชี้วัดว่าโอเคความผิดนี้อยู่ระดับไหนอยู่ระดับที่ควรขับออกไหมโหวตขับออกเลยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดกฎหมายนะ ถ้าการกระทำนั้นเป็นการทำผิดกฎหมายก็จะส่งไปดำเนินคดีตามปกติแล้วก็รับโทษทางกฎหมาย ซึ่งหนักกว่าแน่นอนอย่างเช่นโทษจำคุก อันนั้นก็แยกส่วนออกไปเลยนะคะ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นการตรวจสอบเพื่อรักษาความสง่างามและความน่าเชื่อถือขององค์กรนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการ รักษาความโปร่งใส ในรัฐสภาเองด้วย อันนี้คือ กลไกแล้วก็หลักการ ทวนนะคะ มีการวางหลักใหญ่ไว้เป็นอุดมคติเนาะ7ประการที่เป็นหลักการจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองแบบพวกนักการเมือง มีอุดมคติเอาไว้แล้ว ทุกคนจะเหมือนกับเป็นการสร้างวัฒนธรรมร่วมกัน ว่าเราต้องมีมาตรฐานเหล่านี้ ถามว่าบ้านเรามีไหมนะคะ ไอ้ข้อกำหนดต่างๆที่เอามาเขียนจะตัดสิทธิ์กันเนี่ย กลายเป็นการเขียนไปในเรื่องอดีต 10 ปีที่แล้วเคยถูกดำเนินคดีอะไรเคยถูกจำคุกไหม เป็นเรื่องอดีตทั้งสิ้นเลย ไม่ได้ช่วยให้ยกมาตรฐานจริยธรรมอะไรทั้งสิ้นเลย การทำผิดในอดีตไม่ได้แปลว่า วันนี้จะขาดจริยธรรม แต่กลายเป็นว่า principle หรือหลักการที่ควรจะตั้งอยู่สำหรับการพิจารณาพฤติกรรมในวันนี้ กลับไม่ได้มีเขียนเอาไว้ เพราะฉะนั้นขั้นที่1นี่คือความต่าง นะคะ ของที่อังกฤษ มีหลักการวางเอาไว้ สร้างเป็นวัฒนธรรมขององค์กรของทุกคนที่ทำหน้าที่ให้กับสาธารณะ ของไทยวางหลักว่าอดีตเคยทำอะไรมาแล้วตัดสินปัจจุบันเลย อดีตกี่ปีไม่รู้ 10 ปี 20 ปี 30 ปี เคย พบว่ามีการทำผิดเหล่านั้น หรือมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเคยทำอะไรแบบนั้น แล้วจะมาบอกว่าคนนี้ไม่มีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ในปัจจุบัน อันนี้คือแบบไทย แต่แบบประเทศต้นแบบ ที่เรารับมาทั้งระบอบการปกครองแล้วก็ระบบกฎหมายเนี่ย ไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้เลยต่างกันมากนะคะอันนี้คือในเชิงหลักการ ข้อ2ในเชิงของการตรวจสอบ เขาก็ไม่เอา อำนาจในการจะตัดสิทธิ์ใครเนี่ยไปวางอยู่ในองค์กรอื่น เขาเอามันวางอยู่ในองค์กรที่มีตัวแทนประชาชนอยู่ในนั้น ถ้าพูดถึง สภา ก็คือวางอยู่ในสภา โดยที่มีคณะกรรมการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นะถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่นี้นะไม่ว่าจะให้คำแนะนำในเชิงนโยบาย บอกว่าอันไหนผิดถูกเป็นไปตามหลักการนี้หรือไม่ให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีข้อร้องเรียน ทำกระบวนการเหมือนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่เป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมแทน เสร็จแล้วเอาข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยเข้ามา สู่สภา เพื่อให้โหวตกันว่าโอเคความผิดนี้นะหลักเกณฑ์เป็นอย่างนี้เขาผิดเท่านี้แล้วล่ะขับออกไหม เราเขาโหวตกันเหมือนกับองค์กรวิชาชีพอื่นๆที่ก็ยืนอยู่บนหลักการนี้ต้องอย่าลืมว่าการทำผิดจริยธรรมมันไม่ใช่ผิดกฎหมายผิดกฎหมายเมื่อกี้ก็พูดถึงอยู่ของเราก็ทุกประเทศเหมือนกันคือใครผิดกฎหมายก็ จับส่งกระบวนการยุติธรรม ส่งศาลตัดสินเข้าคุกได้อันนั้นแยกไปจริยธรรม สูงกว่านั้น ใช้การตรวจสอบกันเพื่อผดุงความสง่างามขององค์กร องค์กรนั้นอยากจะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ใครไม่ควรจะอยู่ในองค์กรนี้เขาขับออก เมื่อเป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งของประชาชน คนที่จะเอาออกไปจากสนามการเมืองได้ต้องเป็นตัวแทนของประชาชน แล้วบทลงโทษของเขาสูงสุดคือขับออกค่ะ ไม่มีการมาตัดสิทธิ์กันพร่ำเพรื่อต่อไปถึงอนาคตค่ะ ขับออกก็คือจบ ในอนาคตอยากจะ มามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสิทธิ์ในการรับสมัครเลือกตั้งสิทธิ์นั้นเป็นของประชาชน เป็นสิทธิพลเมืองขั้นพื้นฐาน เป็นสิทธิการเมืองขั้นพื้นฐาน เราตัดสิทธิ์เลือกตั้งใครไม่ได้ค่ะ ถ้าเรายังอยากให้เขาเนี่ยเป็น หนึ่งในสมาชิกของสังคมแล้วต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เขาก็ต้องมีสิทธิ์เลือกคนที่เข้าไปบัญญัติกฎหมาย อันนี้หลักการพื้นฐานมากๆ สิทธิ์ในการเสนอตัวให้เลือก ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในคุกอยู่ เขาย่อมควรจะมีสิทธิ์เสนอตัว แล้วประชาชนจะเป็นคนเลือกหรือไม่เลือกตั้งเขาเข้ามาเอง จะให้ใครอื่นใด ไปเลือกแทนไม่ได้ หรือไปตัดตัวเลือกแทนไม่ได้ นี่คือหลักการที่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็เป็นหลักกฎหมายที่ถูกต้อง เราไม่ตีตราใครพร่ำเพรื่อ โดยปราศจากการพิสูจน์ข้อเท็จจริง เราไม่ตีตราใครจากเรื่องในอดีตที่เขารับโทษจบไปแล้ว อังกฤษไม่ทำ ประเทศประชาธิปไตยชั้นนำอื่นๆก็ไม่ทำ วันนี้เราเห็นสหรัฐอเมริกา กำลังจะมีการโหวตเลือกประธานาธิบดี 1 ใน 2 แคนดิเดตก็คือโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์มีคดี หนักๆอยู่ และมีคดีที่เคยถูกตัดสินว่าผิดไปแล้วด้วย เป็นคนที่ถูกตั้งคำถามเชิงจริยธรรมเยอะมาก แต่โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เขาเสนอตัวมาลงสมัครประธานาธิบดีได้ สิทธิ์ในการเลือกนั้นเป็นของพลเมืองอเมริกัน ไม่มีนะคะ การที่จะเอาคนไม่กี่คนมาพรากสิทธิ์ในการเลือกไปจากประชาชน ข้อเท็จจริงมันวางอยู่แล้ว ระบอบประชาธิปไตยประชาชนต้องเป็นคนเลือก ผู้บริหารต้องเป็นคนเลือกคนที่จะมาทำงานในนิติบัญญัติ ไม่ใช่คนอื่นที่เป็นคนไม่กี่คนมาเลือกแทน นะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาเล่าสิ่งนี้ให้ฟัง เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญที่เรามีอยู่ รวมถึงกฎหมายลูกด้วยเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมนักการเมืองและการตัดสิทธิ์ต่างๆ รวมไปถึงการยุบพรรคเนี่ย มันเพี้ยนยังไง มันเพี้ยนมากนะคะ มันไม่ได้เพี้ยนน้อยๆ มันเพี้ยนในระดับที่กลับหัวกลับหางไปหมดเลย แทนที่จะมายกระดับมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นปัจจุบัน กลับเอาเรื่องในอดีตมาตัดสินว่าคนมีจริยธรรมในวันนี้ไหม แล้วตัดสิทธิ์ทางการเมือง ผิดหมด แม้แต่ความพยายามที่จะแก้ไข ร่างของพรรคการเมืองบางพรรคยังไม่กล้าที่จะยืนยันหลักการนี้เลยแค่อยากจะทำให้มัน เบาลง แต่ตอนนี้ความเพี้ยนมันมากเกินกว่าแค่จะทำให้มันเบาลงได้ค่ะ ความเพี้ยนมันมากในระดับที่เราต้องถอยหลังมาแล้วก็ถ้าไม่มีปัญญาที่จะคิดออกแบบกันเองแล้วก็ไม่ควรจะต้องไปเริ่มจากศูนย์ก็คือ มองไปที่ประเทศที่เขาทำแล้วเขายกระดับ จริยธรรมการเมืองได้จริง มองไปที่ง่ายๆประเทศต้นแบบอังกฤษเนี่ย เขาก็ทำแบบนี้ค่ะทำไมเราต้องทำอะไรให้มันเพี้ยนขนาดนั้น นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอมาเล่าให้ฟังนะก็พาทุกคนออกจาก บทสนทนาที่มันไม่ไปไหนเลยแล้วมันก็น่าหดหู่มากที่ เนื้อหาของการถกเถียงเรื่องนี้ อยู่ในระดับที่ต่ำเหมือนเป็นเด็กประถมเลย ที่จะบอกว่าโอ๊ยการแก้กฎหมายนี้เนี่ยมันทำไปเพื่อนักการเมืองนักการเมืองทำเพื่อตัวเองโอ้นักการเมืองไม่อยากจะรักษาจริยธรรมแล้วจึงต้องแก้กฎหมายข้อนี้ ซึ่งไม่ใช่เลย ทั้งหมดพอไล่เรียงมาเราจะเห็นว่า เรามั่วหลักการกันมากขนาดไหน แล้วยังไงมันก็ควรกติกานี้ควรต้องถูกปรับปรุงให้ได้มาตรฐานตามครรลองประชาธิปไตย นะคะคือให้การ ดูแลเรื่องจริยธรรมมีความยึดโยงกับประชาชน จะต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมไม่เอาเรื่องในอดีตของใครที่ถูกลงโทษไปแล้วมาลงโทษซ้ำอีกใน10 20 30 40 ปีให้หลัง ผิดหลักนิติธรรม ก็สมควรที่จะถูกแก้ไขไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ถ้าเทียบกันดูสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราตอนนี้ เขียน กฎหมายไว้อย่างกำกวมในรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจคนกลุ่มเล็กๆเป็นคนตัดสินจากกฎหมายที่กำกวมนั้น ให้อำนาจใครก็ได้ไปร้องเรียนแล้วไม่มีกระบวนการพิสูจน์ความผิดแต่เป็นการใช้วิจารณญาณ อย่างไม่ต้องพิสูจน์ความจริง มาตัดสินกัน แล้วที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรยึดโยงกับประชาชนเลย นะคะก็ลองดูค่ะว่า ประเทศที่เป็นต้นแบบของเราเขาทำแบบนี้แล้วทำไมเราถึงทำให้มันเพี้ยนไปได้ขณะที่เป็นอยู่ณวันนี้ โบไม่รู้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้ กฎหมายเหล่านี้ในประเทศเรามันจะถูกแก้ไขยังไงเพราะวันนี้เราก็เห็นว่านักการเมืองก็กลัวกันมากนะคะว่าถ้าเกิดแก้ไปจะถูกครหาว่าทำเพื่อตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย อำนาจหน้าที่นะคะไม่ใช่แค่หน้าที่ในการ แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสภา คุณไม่ทำแล้วใครจะทำ คุณเกรงใจใครมันเป็นหน้าที่อ่ะ แล้วไอ้กฎหมายเหล่านี้มันเขียนขึ้นมาเนี่ย โดยการกำกับของคณะบุคคลที่เขาฉีกรัฐธรรมนูญไปเนี่ยคุณต้องเกรงใจเขาด้วยหรอเป็นประชาชนเต็มขั้นนี่คือเสียงจากประชาชนที่ไม่รู้จะทนยังไงแล้วกับการเห็นมาตรฐานที่บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไม่วางบนหลักการอะไรเลยไล่เรียงตรรกะกฎหมายไม่ได้เลยลงแรงช่วยกันอธิบายความ ว่ามันจะทำให้เกิดผลเสียยังไงกับการที่เรามีกฎหมายไม่ได้มาตรฐานแล้วการเมืองจะต้องสะดุดสะดุดสะดุดทุก3วันทุก7วัน จะต้องมีอะไรบ้าๆบอๆเกิดขึ้นตลอดนะคะก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากแค่ไหนแต่อย่างน้อยขอให้เป็นการเปิดมุมมอง ลองมองออกไปในประเทศที่เขาเป็นต้นแบบแล้วเขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วเขายกมาตรฐาน ระดับจริยธรรมอะไรต่างๆทางการเมืองได้จริงอ่ะ เขามีหลักการอย่างนี้ตั้งอยู่นะคะไม่ว่าจะหลักการในเชิงอุดมคติ หลักการใช้อำนาจหลักการตัดสินกลไกในการกำกับดูแลโอเคค่ะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนี่คือเสียงจากประชาชนเต็มขั้น1คนที่หวังว่าจะสร้างประโยชน์อะไรขึ้นได้บ้างนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ